ภาพชัดนะคะ การเช็คตัวเลขนะคะตรงนี้เดี๋ยวขอแจ้งเราก่อน บางคนที่มาใหม่อาจจะไม่เข้าใจนะคะ อาจจะไม่เข้าใจ การดู ยกตัวอย่าง ลาวพัฒนาที่จะ ที่เรา ลาวพัฒนาที่เรา ดูวันนี้เลยค่ะ การเช็คตัวเลขนะคะสำหรับการที่จะดูเหมือนกับคำถามเมื่อกี้แม่เห็นในไลฟ์นะคะว่า แม่เห็นในไลฟ์ว่าเราถามว่าจะต้องดูแบบไหนว่าตัวไหนที่มี หุ้นไหนที่มีในกำลังวันตัวที่ไม่มีเลยและตัวที่มีเยอะวิธีการดูนะคะเราดูตรงนี้นะคะ อ่ะดูตรงนี้ก่อนไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะ อันนี้เป็นผลออกของลาวนะคะ ของลาวพัฒนา อ่ะห้าสองเก้าสองห้า สองสามสองสามสามแปดสองแปดเก้าเก้าเก้าแปด เราดูเราไล่ดูเลยค่ะอ่ะ พอเราดูแบบนี้จากวันที่สามสิบจนมาถึงวันที่หกที่ที่หก เราก็มาดูค่ะว่า วันจันทร์วันพุธวันศุกร์ของ ลาวพัฒนา นี่คือกำลังวันของวันศุกร์ค่ะ ของลาวพัฒนาค่ะ ถ้าเราดูจากสถิติตรงนี้นะคะ ถ้าเราดูจากสถิติตรงนี้เราก็จะมาไล่เลยค่ะว่า อ้าววันศุกร์ วันศุกร์สองสามสามแปดสอง วันศุกร์ศูนย์สามสี่สองศูนย์ อ้าววันศุกร์สองเก้าเก้าสี่สอง วันศุกร์นี้เจ็ดศูนย์หกเจ็ดสี่ พอวันศุกร์ต่อมา ศูนย์หนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์ เก้าเจ็ดหกหนึ่งเก้า อ่ะพอพอเรารู้แบบนี้เราก็จะเราก็จะเอามาเทียบเลยค่ะ กับกำลังวันของเราถ้าตามทั้งหมดทั้งมวลที่ของสถิติของลาวพัฒนา ในระหว่างเดือน สองจะไหลเยอะมากกว่า ไล่มาเลยค่ะ สองเก้าสองแปดอ้าวอันนี้หลุด สองศูนย์ จะเป็นสอง สองกับสาม เราจะต้องเราจะดูเทียบแบบนี้ นะคะสำหรับการที่ดูนะ ว่าหุ้นที่มาตัวที่มีมากหรือว่า ตัวที่ไม่มีเลยสำหรับการที่ดูจากกำลังวันนะคะอ่ะทีนี้เราก็จะมาดูนิเคอิของเราเลย ในวันนี้เลยนะคะ